สวัสดีครับติดตามทันข่าวจาก ThaiPBS วันจันทร์ที่ 24 กุมภาพันธ์ 2557 กับผมจตุรงค์แสงโชติกุลครับ กลุ่มผู้ชุมนุมกปปส.ที่ถนนแจ้งวัฒนะนำโดยพระพุทธอิสระเดินทางมาถึงที่สถานีโทรทัศน์ Voice TV ถนนวิภาวดีรังสิตแล้วนะครับเพื่อกดดันการทำงานบริษัทที่ของกลุ่มที่ผู้ชุมนุมเชื่อว่าเกี่ยวข้องกับตระกูลชินวัตรติดตามจากคุณ Benjapot Thipkamonsang รายงานผ่านระบบ 3G จากหน้าสถานีโทรทัศน์ Voice TV ครับคุณเบญจพจน์เชิญครับ
คุณจตุรงค์ครับมาติดตามความคืบหน้าการชุมนุมของบริเวณหน้าสถานีโทรทัศน์ไวท์ทีวีนะครับวันนี้ความเคลื่อนไหวของเวทีแจ้งวัฒนะนั้นได้มีการนำมวลชนมาชุมนุมที่หน้าสถานีโทรทัศน์ไวท์ทีวีเพื่อที่จะเรียกร้องเรื่องของการนำเสนอข่าวที่เกี่ยวกับชาวนามาชุมนุมร่วมกับกปปส.ครับ โดยตั้งแต่ช่วงเช้านะครับพระพุทธอิสระนั้นได้มีการนำมวลชนจากเวทีแจ้งวัฒนะขึ้นรถบัสนะครับมาทางบริเวณถนนวิภาวดีรังสิตฝั่งขาเข้าก่อนที่จะมากลับรถที่บริเวณใต้ทางด่วนดินแดงและมาปักหลักชุมนุมอยู่ที่หน้าสถานีโทรทัศน์ไวท์ทีวีซึ่งตั้งอยู่บนถนนวิภาวดีรังสิตฝั่งขาออกใกล้กับทางแยกสุทธิสารนะครับสำหรับในเรื่องของสภาพการจราจรตอนนี้นะครับรถยังสามารถผ่านในช่องทางด่วนและคู่ขนานได้แต่มีรถของมวลชนที่เป็นรถบัสและรถกระบะนะครับจอดอยู่ในริมทางด้านขวาด้านซ้ายนะครับ2ช่องทางด้วยกันสำหรับบริเวณตรงด้านหน้าของสถานีโทรทัศน์ไวท์ทีวีก็มีมวลชนมาปักหลักชุมนุมอยู่ที่บริเวณด้านหน้ารั้วนะครับโดยที่ยังไม่มีการเข้าไปภายในรั้วนะครับแล้วก็มีการรักษาความปลอดภัยของทางเจ้าหน้าที่ตำรวจในพื้นที่อยู่ภายในของสถานีโทรทัศน์ไวท์ทีวีครับ ซึ่งการมาชุมนุมในครั้งนี้นะครับทางพระพุทธอิสระบอกว่าต้องการที่จะมาเรียกร้องเรื่องการนำเสนอข่าวเกี่ยวกับเรื่องชาวนาที่มาชุมนุมร่วมกับกปปส.ในเรื่องของการเรียกร้องรับจำนำข้าวนะครับว่าชาวนาเหล่านี้ไม่ใช่ชาวนาที่ได้รับผลกระทบโดยตรงครับส่วนสภาพ บรรยากาศล่าสุดที่บริเวณหน้าสถานีโทรทัศน์ไวท์ทีวีนะครับเราจะสังเกตได้ว่ามีมวลชนปักหลักชุมนุมอยู่บริเวณหน้ารั้วของสถานีโทรทัศน์ไวท์ทีวีนะครับแล้วก็สำหรับในช่วงนี้นะครับก็ทางพระพุทธอิสระก็บอกว่าอยู่ระหว่างการรอมวลชนที่จะมาชุมนุมสมทบที่หน้าสถานีโทรทัศน์ไวท์ทีวีเพิ่มเติมก็คือมวลชนจากชาวนาที่ชุมนุมอยู่ที่หน้ากระทรวงพาณิชย์นะครับซึ่งขณะนี้ยังเดินทางมาไม่ถึงครับและนี่คือความคืบหน้าล่าสุดที่บริเวณหน้าสถานีโทรทัศน์ไวท์ทีวีครับคุณจตุรงค์ครับ
ขอบคุณครับคุณเบญจพจน์ครับ